ขึ้นไปแล้วฮะน้องฟ้าเมตร 40ปลายทาง จอหอโคราชครับผม ติดลมไปแล้วฮะ ติดลมไปแล้วครับ ติดลมไปแล้วครับ <laughs> ขึ้นไปแล้ว วิ่ง3รอบฮะยังขวา2รอบรอบที่3ปรับ ขึ้นไปแล้วติดลมไปแล้ว โอ้โหพุ่งขึ้นสูงเลย สนุพอได้นะฮะ สนุพอได้ตอนนี้มีว่าวบนฟ้าอยู่3ตัวฮะ มีว่าวของ น้องวัดฮะน้องวัด แล้วก็ว่าวของน้องกายฮะสีเหลือง แล้วก็ว่าวของสันติเหินฟ้าครับ น้องฟ้าครับ ฝากถึงเจ้าของว่าวนะครับว่าว ขึ้นเรียบร้อยสู้ลมได้ครับผมสู้ลมแรงได้ฮะ ไม่มีควงเลยครับผม โอเคขอบคุณมากครับ